สำคัญนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีใครรักคนไม่สำคัญคนนี้บ้างไหมนะ เอาล่ะตอนนี้ก็ เดอะสตาร์12 มาแล้ว นะครับใครดูเดอะสตาร์12 บ้างตอนนี้ เชียร์ใครยังมีคนเชียร์ยัง มีหลายคนน่าเชียร์มาก นะครับแต่ว่าห้ามทิ้งเดอะสตาร์6คนนี้นะฮะเพราะว่า ปี6ดูไหมฮะปี6เป็นปีที่ต้องบอกว่าถล่มทลายนะฮะถล่มทลาย เรื่องของ เหตุการณ์ <laughs> ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเหตุบ้านการเมืองเรื่องของ ความดังของเดอะสตาร์ปี6นะครับตอนนี้พี่โตโน่นะครับริทแล้วก็กันนะครับที่เป็นสามคนสุดท้ายแล้วก็ดีใจที่ทุกคนติดตามนะครับตอนนั้นผมก็จะใช้เพลงแบบพวกแนวลูกทุ่งลูกกรุงประกวดชอบไหมฮะ แหมรีบตอบเชียวนะถึงว่าไง3เพลงที่ร้องไปเนี่ยร้องไม่ถูกกันสักเพลงหนึ่ง มีเพลงหนึ่งที่ผมร้องตอน ประกวดเดอะสตาร์ปี6เป็นรอบเพลง ลูกทุ่งนะฮะถ้าเกิดว่า จะร้องให้ฟังมีใครจะว่าไหมครับผมเพลงนี้ แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ ดอกทองกวาวบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่หนีหน้าซ่อนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ คนอะไรร้องเพลงก็เพราะหน้าตาก็ดีนะ อย่าถือสาครับผมเป็นคนชอบหลงตัวเองแบบนี้นะฮะ <laughs> เอาละครับผมก็ วันนี้ก็ดีใจมากมาร่วมงานนะครับผมมหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยจังหวัดเชียงรายก็ขอให้ทุกคนได้ มีความสุขมากทั้ง มีความสุขทั้งสุขภาพร่างกายที่จะได้บริโภคอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ปลอดสารพิษรวมถึงสุขภาพจิตใจที่แจ่มใสทุกวันนะครับผมกับ ผลงานต่างๆของผมก็ฝากติดตามด้วยรายการทั้งรายการสีโพธิ์ดำแล้วก็ผลงานเพลงซิงเกิลใหม่อย่างเพลงคนที่ไม่คู่ควรรวมถึงสิงหาคมนี้นะฮะถ้าใครได้มีโอกาสขึ้นไปกรุงเทพก็อย่าลืมจะมีผลงานละครเวทีนะครับเรื่องลมหายใจ The Musical นะครับเป็นละครเวทีที่แบบว่า ไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้คือที่รู้มาว่าผมได้มีโอกาสเล่นละครเรื่องนี้ก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับเป็นละครเวทีที่เพลงเพราะมากๆเป็นเพลงจากพี่บอยโกสิยพงษ์ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับผมเอาละครับวันนี้ก็ก่อนจากกันไปมีหนึ่งเพลงมาฝากเป็นเพลงที่สนุกสนานมากแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ มาร่วมกัน จริงๆแล้วเวทีสูงไปนิดนึงนะครับทำให้ผมไม่สามารถลงไปหอมแก้มทุกคนได้ นะครับผม ใจผมเนี่ยอยากทำมากๆแต่ว่า ไม่รู้ว่าลงไปได้ไหมเพลงสุดท้ายเพลงนี้เดี๋ยวจะลงไปหาทุกคนแล้วกันนะครับเพลงนี้มอบไปกับทุกคนนะจ๊ะ มาวัยรุ่นทั้งหลาย เฮ้เฮ้ ขอบคุณมากครับ อ้อ แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะริดมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งามเฮ้เฮ้เฮ้ก็เลยแค่มอง ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยจึงมาได้รีบโทรหา มา ก็เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า one two three มาท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจเต้นด้วยกัน ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เอาเสียงหายไปแล้ว กลัวเธอโดนซิ่วเพราะมีมือดีส่งไป รักแรกของฉันไม่รู้มีเมื่อไร เอาใจแลกใจยังดีไว้ก่อนและดี นะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า one two three ช่วยกันท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ อ้าวเสียงหายหมดแล้วขอเสียงคนน่ารักอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากๆนะครับทุกกำลังใจในวันนี้ ดีใจที่เจอทุกคนนะครับผมแล้วก็หวังว่าโอกาสหน้า ถ้ามาเจอกันใหม่ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เบอร์โทรอื่นจะได้ยิน แบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า one two three มาท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า สุดท้ายดังๆเลยมา เอาฉันกำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย ขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งกับกันนภัทรค่ะ
ขอบคุณคร
โอ้โห
ับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สนุกสนานมากนะคะอันนิดนึงนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อ่านี่ค่ะ
ย้อนแสงครับต้องทำยังไง
อันนี้นี่โอเคค่ะได้ค่ะ เราจะได้เห็นพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
ผมถ่ายให้ไหมฮะ <laughs> โอ้โห
ค่ะนะคะ3 วินาทีนะคะ1 2 3
อืม
ขอบคุณค่ะ
มาฮะ
นะฮะ
นะถ้าทางร้อนนะคะ
อยู่ด้วยกันมาหลายวันไม่เคยเห็นขอเซลฟี่กับผมอย่างนี้บ้างเลยนะ
ร้อน
ไม่มีอะค่ะ
โอ้โหไม่นะฮะ <laughs> โอ้
คุณไปเปลี่ยนชื่อสิคะ <laughs> เป็นไงคะ
ครับ
สนุกไหมคะ
สนุกมากครับผม
สนุกมาก มาเชียงรายบ่อยไหมคะ
มาเชียงรายบ่อยไหมก็
ค่ะ
3 ครั้งแล้วฮะ
3 ครั้งแล้ว
ครั้งนี้ครั้งที่3 แหมจำได้ด้วยแฟนคลับ
นะคะ
ใช่
รักเชียงรายไหม
รักมาก
รักมากนะคะ
รักสาวเชียงรายไหมฮะ
เชียงรายลำลึกมากจ้ะ
รักสาวเชียงรายไหมฮะ
รักสาวเชียงรายเจ้า
นะเจ้าโน่นค่ะ
<laughs> เมื่อกี้เห็นความ
ด้านโน้นเขาบอกว่าฮักปี้ได้ก่อ
ฮักปี้นะ
<laughs> ปี้ใน
โอ้
ใช่
ที่นี้คือพี่สาว
อ๋อฮักปี้ปี้
พี่สาวอะไร
ฮักปี้เหมือนกันเจ้าฮักปี้
อ่า
เอาพี่สาวเนาะพี่สาวนะคะก็เป็น
พี่สาวครับผม นี่ผมไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยนะผมคิดแค่พี่สาวใช่
ไม่คิดเหรอคะอ๋อพี่คิดไปแล้วอ่ะ
พี่คิดไปแล้วไม่เป็นไรครับผม
ใช่พี่ก็คิดมากกว่าคำว่าพี่แค่นั้นเองนะคะเอาฝากผลงานกันนิดนึงค่ะ
ฮะ จ้ะตอนนี้ก็มีผลงานนะครับผมรายการสี่โพธิ์ดำนะฮะก็เปลี่ยนแปลงมา
โอ้ชอบดู
on air แล้ว
ชอบดมโอ้ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ขอโทษ
ไม่เป็นไรชอบใครก็ได้ใน4คนนี้
โอเคช
นะเพราะว่าเราเองก็
อบกันชอบกัน
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะค่ะ
เปลี่ยนแปลง on air เป็นทุกวันอาทิตย์นะฮะ 2 ทุ่ม
ค่ะ
ตรงทางช่องวัน
ค่ะ
31 ก็คือวันนี้แหละ กลับไป2ทุ่มอีก1ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
เปิดดูทีวีเลยช่องวัน เจอแน่นอนสีโพธิ์ดำซูเปอร์โชว์นะครับผม
อืม ค่ะ
แล้วก็มีผลงานเพลงกับเพลงคนที่ไม่คู่ควรเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ดอกจัน
ค่ะ
1 2 3 2 3 1 0 ครับผม แล้วก็ช่วงสิงหาคมจะมีละครเวที
ค่ะ ค่ะ
ลมหายใจ The Musical นะครับที่
ติดตาม
รัชดาลัยเธียเตอร์ครับผม
ค่ะติดตามได้เลยทันทีนะคะและนี่ก็คือความสุขอย่างหนึ่งค่ะในงานมหกรรมเกษตรปลอดภัยเชียงรายนะคะก็ฝากสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรชอบกินผักไหมคะ
ครับ ใช่ ครับ ชอบกินผักไหมเด็กๆไม่ชอบครับ
ค่ะและตอนนี้
แต่ว่าพอโตมารู้ว่าต้องกินครับ
เริ่ม
เพราะว่าผักเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายเรามีสารอาหารครบ5หมู่
ต้องกิน ค่ะ
ก็จำเป็นมากๆกับร่างกายและยิ่งเป็นผักที่ปลอดภัยปลอดสารพิษเนี่ยยิ่งดีมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวจะต้องส่งการแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นะครับผม ขอบคุณมากครับผม
กันนภัทรค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ